สีซอเป็นไหม
เป็นคำที่
กูน่ารักจัง
ให้กูพูดไหม
ฮะ
กูพูดได้เหรอ
อ่า เอา
ยังอ่ะ
เอาเอาคุยอะไร
คุยกับกูเนี่ย
สีซอใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวพี่เป็นซอกู้หนูเป็นซออี้
ได้ค่ะ
ตั้งทำซอ
ทำไงคะพี่
นั่งทำตรงยกขา
ยกอยู่ค่ะ ยกอยู่ค่ะ
ยกขา
ให้ยกอยู่
ยกยกยก
นี่นะ
ไป
เผลอไม่ได้เลย เผลอไม่ได้เลยเออจะไถนาไง
ไป ไปไหน
อะไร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 
มึงจะเผลอไม่ได้เลยนะ
ทำไม ทำไมไปไหน
เราจะ
เออ
มึงจะพึ่งเออไป
แล้วไปไหนอ้าวทำไมของเคยเคยกันแล้วไปไหน
ยิ้มยิ้มยิ้มทำไมอ่ะ
ทำไมกูทำงานแล้วกูผิดอะไรฮะ
ไม่ผิดไม่ผิด
อ่ะแล้วเริ่มไม่ผิดแล้ว
จะย้อนยุคไหมจะย้อนยุค
ย้อนไปหาแม่มึงเหรอ สีต่อหน้าสีต่อมาล้างมือด้วย
ได้ค่ะ
นี่ก็สีซอ
อ่ะ
เรียกแม่เลยแม่
แม่ แม่ สีต่ออู้
แม่
เสียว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 สีต่ออู้ ลองเสียงก่อน
ได้ค่ะ
อู้
อี
อู้
อี
สูงอ่ะ อู้
อี
เสียงแค่โลคอยอ่ะ
เอาแล้วนะมึงนะ
เอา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 
ไม้ไม่อยู่
เป็นอะไรวะ
มึงเผลอไม่ได้เลย
ทำไม
เอาเร็วเร็วมา
มันก็เคยเป็นของกูก่อน
อะไร
ไอ้ยิ้มพี่อะ
เอา ไม่เอาเขินแล้ว
โอ้
อี
โอ้ ของดีๆไม่ทำไปเอาเหี่ยวๆอย่างนี้เหรอ
กูถึงว่ามองไม่เห็นอะไรเลย
แม่แม่
พูดได้เหรอ
แม่แม่ตีนำตีนำ
ไปไปไป รู้
คือมันมันแบบมันไม่ใช่ของจริงไง
ใช่
ดูนี่ของแท้บอกเลย
นี่ครับแม่เสือสาว
ดูนี่ของแท้
แต่งตัวมาร่างทรงพ่อเสือเลย
เป็นเสือค่ะ
สวัสดีครับ เอ่อคุณเอ่อช่วยเอ่อขวาขวาขวานี่ขวานี่ ขวาขวาขวา ไม่ใช่ขวาขวานี่ขวา ไม่โกยไข่แล้วขวา เสือแม่ลูกอ่อนยังมีไข่ด้วย คุณครับ
ว่าไงคะ
ผมหามานานแล้วครับ
หาอะไรอ่ะ
ผู้หญิงแบบคุณ
ผู้หญิงแบบไหน
ผู้หญิงที่เนื้อนมไข่แบบนี้
คุณคุณเลยต้องใส่ตรงไหนคะ
คุณมีเนื้อ
ค่ะ
มีนม
ค่ะ
แล้วก็มีไข่ด้วย
อ๋อ
เป็นผู้
อันนี้ไข่พะโล้ค่ะแม่ครัวเขามาให้ค่ะ
ผู้หญิงที่ตรงสเปคมาก
จริงหรือเปล่า
ร้องเพลงวัยรุ่นวัยรุ่นได้ไหม
ลองได้ค่ะ
เพลงนางแมว
เออ แมว หนูชอบมากเลยกับเพลงนี้มันมันมันดูเร้าใจเซ็กซี่
มันดูแล้วใจเดี๋ยวพี่จัดให้ ไอ้เธอมันคือนางแมวยั่วสว่าง ไอ้เธอมันคือปีศาจหุ่นเซ็กซี่ เธอ เป็นแมวไม่ได้ไอ้เหี้ย เป็นแมวไม่ได้ไอ้เหี้ย
แมวแมวกำลังเดินค่ะ
เอาสวยๆดิ
เหรอคะ
ไอ้เธอมันคือนางแมวยั่วสว่าง ไอ้เธอมันคือปีศาจหุ่นเซ็กซี่ เธอกินผู้ชายกันนะ จะข้าไปเลี้ยงตอนนี้ ข้าคือยมทูตมารับตัวเธอ ไปไป ไปลงนรกเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ ไปไปไป ไปลงนรกเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ เวลาของเธอหมดแล้วไปไป
เอาเบาๆนะพี่ ใช่นะ เข็มขัดหนังนี่
เนื้อแรงๆลงเบา
ลิเกเขาเอาเล่นที่แบบพอได้ฟังเสียง
เข้าใจ
เนื้อแรงๆลงเบาๆพี่นะ
ไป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  ไปลงนรกเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ เวลาของเธอหมดแล้ว
มันเสียวค่ะ
โอ้โหเนื้อแรงๆลงเบา
มึงจับสั้นๆมึงจับยาวเกินนะ
ๆมันเป็นท่าทาง
มันยาว
โอ้ยแหมยาวกว่านี้มึงเจอมาแล้ว
มันยาวเกินนะเป็นแมว
เออน่ะ
เอา
ไปไป
ไปไป
ไปลงนรกเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ เวลาของเธอหมดแล้ว
เอามามาพี่เย่
โอ้
ไปไป ไปเหี้ย พี่ตลอดพี่วันนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ค่อย
โอ๊ยแม่เจ็บหลังด้วยค่ะแม่
ดีแล้ว
ไม่หลังเตีย
พี่น้ำสวัสดีค่ะพี่น้ำ